สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักหน่วยล่างเด่น2ตัว ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นผลคำนวณที่ทำได้นะครับ เด่น 91 ออก 79 นะครับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างก็จะมีมาที่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับสถิติสูตรเด่นหน่วยล่างอันนี้นะครับก็เป็นสูตรเดินที่เข้ามาแล้ว 6 งวดครับสูตรนี้นะครับเริ่มเข้าตั้งแต่ในงวดที่6 8 5นะครับมาดูกันครับในงวดแรกเด่น3กับ5ที่หลักหน่วยแล้วออก 8 5ครับ5เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างครับ ในงวดแรกเด่น3 5ออก8 5ไหมครับเป็นสูตร ปักหลักหน่วยล่างแบบ2ตัวนะครับ ถัดมาครับ ในงวดที่2เด่น7 9ออก8 9ครับ ข้าว9ที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างถูกเป็น2งวดนะครับ งวดที่3ครับเด่น9กับ1ออก6 1ครับ1เข้าหลักหน่วยล่างครับถูกเป็น3งวดนะครับ งวดที่4ครับเด่น7กับ9ครับออก0 9ครับ9เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างถูกเป็น4งวดนะครับ งวดที่4งวดที่4เด่น7 9น้องงวดที่5ครับเด่น3กับ5ออก4 3 3เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็น5งวด งวดถัดมาครับงวดที่ผ่านมานะสูตรนี้เด่น9 1ออก7 9ครับก็ยังมีมาอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็เป็นสูตรที่เข้ามาแล้ว6งวดครับ ซึ่งใน คลิปนี้เนาะผมก็จะมา คำนวณให้ดูกันนะครับเผื่อจะมีท่านใดนะสนใจสูตรหน่วยล่างแบบนี้นะครับสถิติก็ตามนี้นะครับเข้ามาแล้ว6งวดครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะครับ มาลองคำนวณดูที่มาของตัวเลขนะครับว่ามันทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับ วิธีคิดครับขั้นตอนการคำนวณนะครับสูตรเด่นหน่วยล่างนะครับ ก็จะมีสูตรให้ดูกันนะ จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งใช้ตำแหน่งหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย8คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ ท่านผู้ชมลองคำนวณดูครับนำ0บวก4เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก8คงที่ครับ13นำผู้ไป2แต้มเป็น5ครับในงวดแรกครับเด่นหลักหน่วยล่างเด่นที่3กับ5ผลที่ออกคือ8 5ครับ เด่น3 5ออก8 5ข้างมาหลักหน่วยล่างครับ นี่จะมีมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ถูกเป็นงวดแรกเนาะถัดมาดูงวดที่2นะครับในงวดที่2เด่น7 9จริงไหมออก8 9ครับวิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย8คงที่อีกครั้งครับทีนี้ก็ลองคำนวณดูครับ0บวก4เป็น4ครับ นำ4บวก5เป็น9 9บวก8 17ครับได้ตัวได้ที่7นะเพิ่มไป2เป็น9ครับงวดที่2ออก8 9ครับ ก็เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็น2งวด ถัดมาครับจะเป็นงวดที่3ในงวดที่3ครับเด่น9กับ1ออก6 1จริงไหมมาลองคำนวณเทียบดูครับวิธีคิดสูตรเด่นหน่วยล่างจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบริหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง นะบริหลักหน่วยล่างบริ8คงที่ครับ4บวก8นะเท่า12 12บวก9 21บวก8เท่า29ครับได้ตัวแรกคือ9แล้วเพิ่มไป2เป็น1เด่น9 1ที่หลักหน่วยล่างออก6 1นะครับ1เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างทุกเป็น3งวดนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่4เด่น7กับ9จริงไหมออก09ครับ วิธีคิดสูตรนี้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยล่างบวก8คงที่อีกครั้งครับ0บวก8เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก8คงที่เท่า17นับเพิ่มไป2เป็น9ครับอันนี้คือเด่นหน่วยล่างที่ได้ในงวดที่4ซึ่งในงวดที่4เลขออก09ครับ ก็เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างคือ9ครับนี่ครับจะมีมาแบบนี้นะครับ ถูกเป็น4งวดนะครับ ถัดมาครับจะเป็นงวดที่5ครับงวดที่5งวดนั้นนะครับเด่น3กับ5ครับผลที่ออกคือ4 3นะครับทำได้3 5จริงไหมมาลองคำนวณเทียบดูได้เลยครับ วิธีคิดสูตรเด่นหน่วยล่างครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบริหลัก หน่วยบนบวกกัน2ครั้งบริหลักหน่วยล่างแล้วก็บริ8คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ก็มาคำนวณดูครับ6บวก9นะครับเท่ากับ15เนาะ15บวก8คงที่23นะครับนับเพิ่มไป2เป็น5ครับอันนี้คือหลัก หน่วยล่างนะครับเด่น3กับ5งวดนั้นออก4 3นะครับก็ยังเข้าอยู่นะที่หลักหน่วยล่าง ทุกเป็น5งวด ต่อมาครับงวดที่6นะงวดที่6สูตรนี้นะทำได้9 1ออก7 9จริงไหมมาลองคำนวณเทียบดูครับวิธีคิดสูตรเด่นหน่วยล่างอันนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบริหลักหน่วยบน2ครั้งบริตำแหน่งหลักหน่วยล่างบริ8คงที่อีกครั้งครับทีนี้ก็ลองคำนวณดูครับ8บวก0เป็น8ครับ8บวก3เป็น11บวก8คงที่19นำเพิ่มไป2แต้มเป็น1อันนี้คือหน่วยล่างที่ได้เด่น9 1ออก7 9ครับ ออก7 9ก็ยังเข้าที่หลักหน่วยล่างอยู่นะครับถูกเป็น6งวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะงวดที่7มาลุ้นกันต่อครับสูตรนี้จะเข้าต่ออีกไหมเนาะ นำผลที่ออกมาตั้งคำนวณต่อเลยครับ อันนี้คือสถิติสูตรเข้าหลักหน่วยล่างมา6งวดนะครับ ก็จะเด่นที่หน่วยล่างเนาะ นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะครับงวดที่7มาลองคำนวณดูครับใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบริหลักหน่วยบน2ครั้งบริหน่วยล่างบริ8คงที่ครับ0บวก6เป็น6 6บวก9เท่า15 15บวก8คงที่23นะตัดตัวหน้าทิ้งไปครับนำไป2แต้มครับเป็น5งวดใหม่ครับผลคำนวณนะครับทำได้เด่น3กับ5ที่หลักหน่วยล่างครับจะเข้าต่ออีกไหมเนาะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ใน6งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าดีเนาะ นี่ครับเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7เด่น3กับ5ครับ งวดนี้ทำได้3กับ5ครับ ซึ่งเป็นเลขคี่ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะมี5ตัวเนาะ1 3 5 7 9ครับ ถ้าหลักหน่วยล่างเป็นเลขคี่เนาะ นะครับ อันนี้คือสูตรนะที่คิดขึ้นมานะเด่นที่3กับ5ครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าสนใจสูตรอันนี้แคปไว้เลยนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรเนาะ ที่เข้ามา6งวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะครับ งวดใหม่ครับหลักหน่วยล่างนะครับเด่น3กับ5เป็นงวดที่7เนาะจะเข้าต่ออีกไหมนะครับ ซึ่งมันเด่นเลขคี่นะครับ2ตัวนี้เป็นเลขคี่เนาะ ฉะนั้นงวดนี้คาดว่ามันหลักหน่วยล่างเนาะมันน่าจะเป็นเลขคี่นะหรือเปล่าเนาะ จากสูตรที่ทำได้นะมันเด่นเลขคี่ครับมันจะเป็น3กับ5นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็น1 3 5 7นะครับคาดว่า4ตัวนี้นะ มันน่าจะมาหลักหน่วยล่างนะในงวดวันที่16มีนานี้ครับ ที่น่าลุ้นนะหน่วยล่าง นะหลักหน่วยล่างครับ1 3 5 7นี้นะเด่นหน่วยล่างเนาะถ้าเป็นเลขคี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรอันนี้ก็ลองนำไปจับคู่เด่นดูกันได้นะครับ ถ้ามาเทียบกับสูตรเด่นหน่วยล่างอันนี้นะครับ เด่น งวดที่ผ่านมาเนาะ8901ออก79นะครับก็ยังติดมาล่างอยู่1ตัวสำหรับสูตรเด่น ล่างแบบ4ตัวงวดใหม่ครับ เด่น2 3 4 5นะครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับงวดที่18นะครับ ได้2 3 4 5นะถ้ามาเทียบกับสูตร หน่วยล่างนะที่ได้3กับ5ก็ชนที่2ตัวเลยนะครับ3กับ5นะครับ ต่อมาครับสูตรเก่าอันนี้ก็มาเดินต่อได้3งวดครับ ได้2งวดเนาะงวด ที่มันหลุดไปงวดที่ออก09ก็กลับมาเข้านะได้2งวด งวดใหม่งวดที่30เด่น9 0 1 3ก็ชนที่3นะครับ นี่คือสูตรเดิมนะครับ ถ้ามาเทียบกับสูตรนะอันนี้คือที่ผมมาเทียบไปดูเป็นสูตรเก่านะสูตรเก่านี่ครับอย่างสูตรนี้นะเด่นล่างแบบ2ตัวนี่ก็สูตรเก่านะครับเข้าดี นะครับ ก็สีที่สูตรนี้ก็ตามนี้ครับ9งวดเนาะ งวดนี้งวดที่10เด่น3กับ4ก็ชนที่3นะครับ ถ้าเราเทียบกันหลายสูตรนะครับ ก็สูตร มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เลือกเอานะสูตรที่ชอบนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นสูตรปักหลัก หน่วยล่างนะแบบ 2 ตัวนั้นเด่น3กับ5นะที่ผมมาเทียบให้ดูกันก็ ชนกันที่3นะครับหลักหน่วยล่างนะชนที่3นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมานะสรุป ล่างไว้ชมกันอีกทีเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรย่อยนะครับเด่นหน่วยล่างนะ แบบ 2 ตัวนี่คือเด่นที่เลขคี่เนาะจะเป็น 1 3 5 7นะครับนี่คือ จากสูตรที่ได้นะเด่น3กับ5นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ